ของพี่น้องเมนูก้อยหอย หอยเชอรี่ อันนี้ต้มเรียบร้อยแล้วเด้อเราก็จะเอามาก้อยเนาะบัดนี้เนาะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ คั้นเกลือ คั้นมะนาว คั้นน้ำโซดาเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เอามาก้อยเมนูแบบง่ายๆกับมื้อนี้ก็ได้ <laughs> มันจะเอาไปล้างอีกเทื่อหนึ่งเนาะ เพราะว่าสะเพียวล้างแค่ตู้เย็นไว้แล้วก็ล้างอีกเทื่อหนึ่งเพื่อความมั่นใจเนาะ พี่น้องล้างแล้วเราก็จะมาหั่นก้อยเนาะบัดนี้ หั่นแต่หัวใหญ่เพิ่นละหัวน้อยก็ก้อยเลยอันหยังก็กองเชียร์เนาะ <laughs> เห็นสองตัวนี้ตลอดกองเชียร์พูดบ่มีมดส้มใส่อีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ คุมดส้มใส่ก็สิคักเอ้าอู้เป็นตาหวานเนาะมังนาวนี่ มันสีเหลืองไหม มันสุกแล้วนี่ มันใส่หวานได้นี่ <laughs> มาพี่น้องมาปรุงบาดนี่บ่ได้ยากเนาะ ง่ายๆ เอาผักหอมลงไปโอ้ลงไปโลดนาว นาวหวาน จินตนาการเอาเด้อว่ามันหวาน มะเผ็ด ข้าวโพดยาดีลงแดง ปลาแดกนั่นเอง ของแซ่บ ใส่ครบบ่บ่ฮะพี่น้อง สาวเพียวบ่ลืมหยังบ่ <laughs> มักลืม โอ้ยหอม หอมกลิ่นข้าวคั่ว พลอยดีได้หอยอัน เอาล้างแบบ มะนาวกับอันเกลือแล้วมันจะ แน่นดี จะ ยำพลอยดี ซิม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  อืม ส้ม <laughs> แซ่บ แซ่บจนตาสวด พลอยดีครับ บ่ยากอย่าลวกโดนเนาะหอย ลวกแป๊บหนึ่งฝาแล้วไงเพิ่นเปิดแล้วก็ได้แล้ว ลวกโดนมันยาก ฮะแซ่บล่ะ มาพี่น้องมานี่ อ้าว มาเด้อพี่น้องก้อยหอยเชอรี่ มาพี่น้อง กรอบดีครับหอย นี่แหละวิธีต้มเนาะเราบ่ต้องต้มโดน ถ้าอยากให้เพิ่นกรอบ ต้มฝาแล้วไงเพิ่นเปิดแล้วก็เอาออกได้เลยเนาะ บ่บ่เหนียว กรอบ อืม แตงกวา อืม ล้างน้ำส้มสายชูล้างโซดาพี่น้องกรอบ มาพี่น้องกินน้ำกัน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย